ของเขาก็หมดลงครับสำหรับหมายเลข หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งครับ
ในรุ่นต่อไปครับยุวชนอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีหญิง มีด้วยกัน ห้า หมายเลขครับ หนึ่งสามสองสี่ เด็กหญิง มาริสามานพศรีไซคิงทีมบ้านเด็กหญิงสระบุรี หนึ่งสามหนึ่งสาม เด็กหญิงธนัญญารอดสุโขสมุทรปราการ หนึ่งสามหนึ่งเก้า เด็กหญิง ชลิตมนทองหนู เจ้าจอมสปอร์ต หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง เด็กหญิง ปุณภาหมอกศรีนาค ซอฮาไบเอ็กสินทรโรงเรียนป่าคาเจริญวิทยา หนึ่งสามหนึ่งสี่ เด็กหญิงธนัญญาจันแสง บี เอ็ม เอ็กซ์ พระนครศรีอยุธยา ห้าหมายเลขครับ แต่ในสนาม ตอนนี้
ครับ มีอุบัติเหตุหนึ่งหมายเลขครับแต่เธอก็ลุกขึ้นมาขี่ต่อครับ ผู้นำขณะนี้เป็นหนึ่งสามศูนย์เจ็ดครับศิรินทราชูเกษรจากบิ๊กแมนไชน่าทีม ยังคงความแข็งแรงยังคงความแข็งแกร่ง แล้วก็